AIA+ Super Application แอปเดียวจบครบทุกบริการยืนยันการได้รับกรมธรร์สะดวกได้ด้วยตนเองผ่าน AIA+ เข้าสู่ระบบคลิกเมนูกรมธรร์คลิกที่ปุ่มแจ้งเตือนสีเหลืองยืนยันว่าคุณได้รับกรมธรร์แล้วตรวจสอบข้อมูลและความถูกต้องโดยคุณสามารถคลิกดูรายละเอียดได้จากปุ่มดูกรมธรร์อิเล็กทรอนิกส์หากคุณยังไม่ได้รับเล่มกรมธรร์ กรุณาติดต่อตัวแทนของคุณหรือ AIA Plus Hotline จากนั้นคลิกที่ช่องว่าคุณได้รับกรมทันและยอมรับเงื่อนไขาตามกรมทันกดปุ่มยืนยันใส่รหัส OTP ที่ได้รับผ่านอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือและกดส่งหลังจากยืนยันว่าได้รับกรมทันเรียบร้อยแล้วคุณสามารถตรวจสอบสถานะการรับเล่มกรมธรรในแอป AIA Plus ภายใน24ชั่วโมง AIA+ PLUS แอปเดียวจบครบทุกบริการดาวน์โหลดเลย